หนอนลงเคลนะคะหนอนลุมกินใบเคลนะคะท่านผู้ชม ตอนที่เขาเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ใต้ใบเราไม่ได้เด็ดใบออกเนาะตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ทีนี้ก็กินใบผักแบบเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือแต่ก้านเนาะวันนี้ก็จะมาทำการเก็บออกไปนะคะ โดยใช้วิธีการเก็บทีละตัวนะคะท่านผู้ชม เก็บแบบเร่งด่วนนะคะ ถ้าเราฉีดพ่นหรือใช้น้ำหมักก็จะ ไม่ได้หมดไปทีเดียวเนาะ อันนี้เราก็คือเก็บไปนะคะ แล้วก็เอาไป กำจัดหรือว่าเอาไปทิ้งที่อื่นไกลๆเนาะ นี่แหละค่ะ คือผลของการไม่ใส่ใจดูแลพืชผักนะคะ ก็คือจะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าลอกเลียนแบบนะคะ <laughs> เพราะว่า มันเสียหายนะคะ มันเกิดความเสียหายแก่พืชผักเนาะ ตอนที่เขาตัวเล็กๆอะค่ะ ก็คือเห็นนะ แต่ว่าไม่ได้เด็ดออกนะคะ จนแบบเขาโตมาแล้วก็มาทำลายพืชผักนะคะ แต่ก็ วันนี้ก็คือจะเก็บออกแต่ว่าไม่ได้ ฆ่านะคะ ก็คือเอาไปทิ้งไกลๆนะคะ ใน ป่าหญ้าไกลๆนู่นนะคะ ที่เราเคยเอาไปทิ้งบ่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ใช้ที่คีบออกมานะคะ ก็ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ก็จะมีบางตัวที่เขาหลบอยู่ใต้ใบ เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ก็จะ ลดจำนวนลงบ้างแล้วนะคะ เบาบางลงบ้างแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเอาไป ทิ้งไกลๆนะคะท่านผู้ชม ไม่ให้เขาเดินกลับมา หาเคลหรือว่าสวนผักของเรานะคะ ก็เอาไปไว้ค่อนข้างไกลพอสมควรค่ะ ต้นเคลนี้นะคะ เราก็ได้มาจากการปักชำกิ่งแขนงนะคะ ก็ไม่ถึงปีค่ะ ตอนนี้ก็สูง แบบท่วมหัวแล้วนะคะ ประมาณ 2 เมตรกว่าเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้นำไปทำอาหารนะคะ แล้วก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงามค่ะ เพราะว่าถ้าต้นเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ ใบเขาจะนวลสวยมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปกำจัดหนอนนะคะ เอาไปทิ้งไกลๆก่อนนะคะท่านผู้ชม